กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะจ๊ะกสิบูบูบาบาบจักหน่อย มื้อนี้กะ มากินข้าวพี่น้อง เอ่อ ตอนนี้ประมาณสักตีห้า ตีห้า จะหกโมงประมาณหกโมงแหละอะตีไปหกโมงซะพี่น้อง หิวข้าวแห้งเพราะว่า กินข้าวตั้งแต่บ่ายแล้วก็ยามมื้อแลงก็บ่ได้กินยามมื้อเช้ามันก็เลยหิวคักบัดนี้ ก็เลยได้นี่มานะจ๊ะไก่ทอดแล้วก็ไก่ย่างอันนี้ปลาส้มตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แก้มกับเห็ดแจว เห็ดแจวเอ่อ พริกป่นใส่ปลาแดก แล้วก็มี หน่อไม้นะจ๊ะ แต่มีแตงกวากินกินข้าวเหนียวแก้มกินข้าวเจ้าแก้มไป ขอข้าวบ้าน ลุงมา
โอ๊ย
โอ๊ย
เตะโต๊ะ
ได้ยังมา
ป้าให้ป้าบอกว่าตักกินไปตักกินไป
นี่แก้มได้ข้าวมา
อุ้ยเขาเอาว่าเผื่อผิงเด้อบ่ได้กินเบิร์ดผู้เดียวนะ
<laughs> เออ มากิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาขออนุญาตใส่มือได้ไหม
เอาเพื่อแจ้บ่เห็น เห็นบ่ เห็นเห็นบ่
เห็น เห็นปะ
อ่ะ
อันนี้ว่างไหม
เออเอาเห็นเห็นไกลๆเออ
<laughs> เออ เห็นใกล้ๆกับพ่อแล้ว จำเจียวพี่น้องบักแตงก็มาถมมาหน่อยแต่บุ้ง อืมครับ อืม
เอาใหม่ ไม่ได้แกล้งแก๊บเถอะ
ปลาสมทอดตั้งแต่ว่านละ เห็นไหม ยังแสบพวกเรา อืม
แก้วแซ่บบ่
ครับ
โอ้เมื่อคืน มันแม่นฝนตกบ่
อืม เออ
เนี่ยมื้อเช้ามันก็รถเปียก
ฝนตก
อ้าว
ทั้งหมอกทั้งฝนเลย
มันตกแห้งเลยวะ
อากาศดีดีอยู่ตลาดว่าเป็นหนาหนาวหรอแกมเอ้ย
บ่ ลม
อืมร่มบื้อบื้ออยู่
ลมคือจังเหรียญวาวนะ
อืม ร่มหนาหนาวเลย
นะ หิวข้าว
ไม่ได้กินข้าวแรง
อืม
หิวครับ
ทิ้งมาให้กินข้าว
กินข้าวแต่บ่าย
เดี๋ยวบัดนี้มันก็สิชิน ปกติก็บ่เคยกินข้าวแลงหรอกแต่ว่า มันได้กินเสาร์อาทิตย์แล้วมันก็เลยอยาก
อืม
ทีนี้เดี๋ยวบ่ได้กินวันที่วันจันทร์มันเดี๋ยวมันก็ชินเอง
จริงๆบ่ซื้อมากก็ได้ไก่เนาะอืมปลาต้มก็มีลืม
อืมเนาะ
ซื้อแต่ข้าวมากับจ้ำแจ่วก็พอแล้ว
อืม
แจ่วแซ่บๆ
มา อืม ว่า มาเห็น อืม ป้าถามว่ากินข้าวกับหยังกินข้าวกับแจ่ว
อืม
ป้าว่า
เบื่อแล้วมากินน้ำ
เออแล้ว นั่นตักลาบไปน่ะ ตักเอ้าพะนะ
อืม
มันอยากขายอยู่ไหม
ไปแล้ว
เพิ่นบ่อยากขายเพิ่นให้ตักเอา
อืม
เลยว่าบ่ บ่เอาบ่บ่ได้ถือบ่ได้หยังดอกระวังสิ
อืม
ก็เลยตักเอาเพราะแต่ละว่าเอาของเราบ่หลายนะประมาณช้อนหนึ่ง อือฮึ คันบ่ตักก็สิเตรียมใจเรา
ช่วงตีห้านี่แหละช่วงหกโมงนี่แหละ แม่ค้าวุ่นวาย
อืม
เตรียมของไว้ถ้าขายเบรกยามมื้อเช้า
อู้เราวุ่นวายแฮง
อืม
เราคัดเราหยังอยู่
มื้อนี้ก็ มีอาหารแขก
อืม
<laughs>
ยังร้องไห้
ร้านขนมหวานก็ได้รับมอบหมายให้เฮ็ดเอ่อ
ผลไม้แขก
ผลผลไม้
มันมันอัน มันอันต้องต้องเฮ็ดให้งาม
อืม
ๆมันอันต้องใจเย็น
แขกนี่คือแขกของทางบริษัทได้อพี่น้อง
บ่แม่นแขกอินเดีย
<laughs>
เขาก็สิรีเควสมา ให้มีอัน สับปะรดบ่ แตงโม
เขากำหนดมาให้ว่ามี นั่นแหละ
แตงโมสับปะรด
แคนตาลูป
แคนตาลูป แล้วก็ ต้องจัดให้งามๆเด้
อืม
แกะสลัดได้แกะเลยนะคะ
<laughs> เข้าปากคือเก่าล่ะ
เอาบ่งามเขาก็ ว่าบ่งามนะ
เป็นหน้าเป็นตาวะ
อืม ข้อยบ่มักญ้อนหยัง
เสียเวลา
มันเสียเวลามันช้าเวียกข้อยก็ หลายพอแรงแล้ว
มันเป็นหยังเนาะ น่องใหญ่ๆน่องสิบห้าบาทพี่น้อง ชิ้นน้อยๆชิ้นละสิบบาท ถูกๆ เขาก็ติดมือดีดี
มื้อวานกินปลาส้มคาคอ
เออ
เกือบตาย
กล้าฆ่าข้อวะ
ข้อยนั่งตาเหลือกอยู่
เดี๋ยวบ่ได้เห็นหน้าแม่หาพ่อ
อืม อืม มันอ่ำ กลางมันหลาย
กินบ่
แล้ว
กินบ่เป็นจังซั่นล่ะ
หลายคนคอมเมนต์เขามาว่าอืมแม่นอยู่ปลาตะเพียน
บ่
อืมถ้าหลงซื้อมัน ปลาตะเพียนเนี่ย กินสดๆนี่หมายถึงว่าย่างกินสดๆแหมย่าง
เขาบ่นิยมกันดอก
บ่บ่ได้กินสดแหมหมายถึงว่าเอาเอาออกมาแล้วก็ย่าง มันมันสดๆจังซี่แหม
อืม
บ่ได้ว่ากินเนื้อสดเดะ
อืม
มันสิแซ่บแรงเพราะว่ามันกลับบ้านบางหันแม่เราเป็น ได้มาต้นหนึ่ง
อืม
มันไข่นำอืมหวานหวาน
ส่วนมากเขาไปลาบบ่ฟักมุน
บ่แม่นหมายถึงว่าปิ้ง
ๆเออ
แซ่บ
แจ่วก็อวดตัวดีดี บ่ได้แจ่วพริกสดมามื้อ ไปตลาดเงินบ่พอ
เอาหมดสอนที่บอกใช่ป่ะ มาแบบสะลึมสะลือ
ศูนย์แฮง
ลืมกุญแจล่าม
บ่มีความรับผิดชอบ
เอ้ามันเฮียออกจากกระเป๋าแม่ ไปที่หัว
มันว่างอยู่ทนโถ่อยู่โต๊ะเครื่องแป้ง
อยู่ไหน อืมเนี่ยมันเฮียออกจากกระเป๋า เอาจกอะไรออก
เสียเวลาแฮง
เอาจกไอ้ ให้ที่อยากให้มันเกิดขึ้นเอาตกกระเป๋าไป บาท เขาบ่มานั่ง คิดดอกว่ามันเกิดขึ้นเหนื่อยๆอีหยังในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ก็ต้องแก้ไข
ลืมกุญแจไว้อยู่ห้องมาฮอดร้าน
มันเขาไปเออมันลืม เฮาจกเอาไข่ออกจากกระเป๋าไหมเฮาอาจจะหยิบออกนำ เออหั่นล่ะ ก็เลย
พอมาฮอดร้านแล้ว ว่าอยู่คือไขประตูดนแท้
หืมจกหาอยู่ มือก็ถืออันผลไม้ มือหนึ่งก็ถือกระเป๋ามือหนึ่งก็ถือผลไม้ ถือเสื้อแขนยาวสะลึมสะลือมาแบบสิ ย่างมาแบบแต่ละมื้อมาเฮ็ดงานนี่สิหลับมาตลอดนะคะ แม้กระทั่งย่างก็หลับได้นะ
อาศัยว่าจำเอาไว้ทางขึ้นอยู่หม้องใดแล้ว
เออ บ่เคยตื่นมาเฮ็ดงานจักเทื่อดอก แกงให้แหน่
ปลาบ่
อืม มันเอากลางเด้อ
มันไม่เหรอ
บ่มีแต่นั้นว่างคาคอ
ปลาสมบ่คักได้แซ่บกำลังดี กำลังมันๆ สมเป็นคนหนึ่งก็บ่แซ่บ
บัดหลังสิบ่ล็อกก็เอาแหวงให้
สิบอกอยู่ว่า เทื่อหน้าบ่ต้องล็อกร้าน
<laughs> มันเกิดขึ้นได้หมดแหละ
แม่น แต่ไก่ย่างมาพร้อมนะพี่น้อง
หลายเทื่อเนาะ สองสาม
อืม
อืม อืม งานก็น่าน้ำแข็งแต่ละมือแต่ละ
ปลาสมมันก็บ่ค่อยกรอบปานใดเนาะมันทอดแต่ว่า
อืมอืมแบบนั้น
อืม
ที่แบบแบบนี้เลย อิ่ม
ก็สิซื้อมาสองอย่างไอ้แก้ม บอกว่าไก่ทอด แซ่บกว่าไก่ย่าง
อืมไอ้ยัง
ถึงมันมาไก่ย่างก็เลยซื้อมาสองอย่างเลย
อืม มักไก่ทอด
แล้วเหมือนเสามามันหิว นั่งมือก็ได้ซื้อนั่งซื้อนั่งมือก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวมา
น้ำมันก็จะต้มมาม่า
อืม หนูว่าเป็นแมคโคร ไปซื้อผลไม้แล้วก็ซื้อเอ็มร้อยคาราบาวเขาร้าน ก็เลยได้ ซื้อมาม่าโอเค มา เอาซื้อมาไว้ร้านสองห่อเอาไว้เอาไปไว้ห้องสองห่อ
กินนะ
มันแพ็คละสี่ห่อ พี่เนาะ
ปลา ในการขอปลากิน คือแมวเนาะกินแมว
เป็นแมวเมา
อืมพ่อแบบ
มันจักอยู่ว่าแมวเมา
แมวพวงนะ
แมวเมา เขากันติดมือดิ
อืม เขาว่าคนที่เขาติดมือมันสิใหญ่ไปนะ
อ่ะ มันเหนียว เกี่ยวหรอ
ผู้ใดพ่อบอกว่า
เออเผยผ้าบอก เอาพริกกับบ่ค่อยเผ็ดไปนะ
ที่เขาติดมือมันสิใหญ่ไปนะ ไอ้เกิดกับบอกคือกันคือไม่ได้กี่จำเลย
ทำไมหรอมันเหนียว
แม่มมันสิใหญ่ไปนะ ป้าสมมันเข้าใจของเธอบอก
ใส่อยู่ตัว
เนาะนัวดีไหม เออเนาะไอ้ ฉีก อืม
พนักงานมาแล้ว
พอละพนักงานมาละ เขาสิดา
ไปพี่น้อง พบกันคลิปหน้านะจ๊ะ พนักงานมาแล้ว ฝากกินฟาวเมียนแล้วได้เวลาขายของ พอกัน มื้อนี้มาเสิร์ฟแบบหิวๆ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย